เรามาดู pH Meter กันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบพกพานะครับ เป็นเป็นปากกานี่แหละครับ มี เอ ที ซี ด้วย ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้ แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับ มีไขควงในการปรับจูนค่าคาลิเบต ไขควงครับ เป็นไขควงปากแบน เรามาดูภายนอกของ pH Meter รุ่นนี้กันครับ รุ่นนี้มี เอ ที ซี เอ ที ซี ในที่นี้หมายความว่าเป็นตัวชดเชยอุณหภูมิครับ ในกรณีที่ตัวอย่างน้ำที่เราตรวจเนี่ยครับ มีอุณหภูมิแตกต่างกัน จะทำให้มีผลต่อการวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ซึ่งตัว เอ ที ซี เนี่ยครับ จะเป็นตัวช่วยทำให้เที่ยงตรงนะฮะ ดูลักษณะภายนอกนะครับ แบบพกพาจริงๆ พกพาง่ายสะดวก ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้มีคลิปเอาไว้เสียบกับกระเป๋าครับ แล้วก็มีรูคาลิเบต ส่วนด้านบน ด้านบนนี้ครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิด ถ้าเกิดเราจะใส่ถ่านนะครับ ให้เราแกะข้างบนนะครับ แค่นี้เองครับ เราค่อยๆดึงออกมาฮะ สังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่ถ่าน สามารถใส่ถ่านสามก้อนครับ เป็นก้อนเล็ก แต่การใช้งานนานครับ กว่าจะเปลี่ยนถ่านกันครั้งหนึ่ง เมื่อเราสมมุติว่าถ้าเกิดถ่านหมดเราก็ถอดตรงนี้ แล้วก็ใส่ถ่านใหม่เข้าไป แล้วก็ปิดเหมือนเดิมครับ แค่กดลงไป ให้แน่นนะครับ แค่นี้เอง ส่วนด้านหน้านี้เป็นหน้าปัด แอล ซี ดี ครับ เราลองมาดูด้านล่างกันครับว่ามีอะไร ก็มีฝาครอบของหัวโพบนั่นเอง ครับเรามาดูตัวหัวโพบกันนะครับ หัววัดนั่นแหละครับ สังเกตว่าจะมี ตัวกลมๆใสๆอยู่นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า อิเล็กโทรด ตัวนี้แหละครับที่เอาไว้สำหรับวัดค่า pH นะครับ เวลาเวลาเราวัดนะครับ ก่อนวัดเนี่ยเราต้อง calibrate ก่อน เมื่อ calibrate เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราวัดไปเนี่ยครับ หรือ calibrate ก็แล้วแต่ ให้เราสังเกต ตรงนี้ครับ จะมีขีดอยู่ คือเป็นขีดระดับน้ำที่เราหย่อนลงไปครับ เราสามารถหย่อนลงไปได้ถึงขอบนี้เลยนะครับ หรือจะหย่อนไปลักษณะแค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไร ให้อยู่ระหว่างนี้แหละครับ ถ้าต่ำไปเดี๋ยว น้ำมันจะแบบไม่ซึมเข้าทางอิเล็กโทรดเนี่ยครับ หมายถึงว่าน้ำเปียกไม่พออะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องหย่อนให้เต็มเต็มที่เพื่อเครื่องจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการใช้งานก็ ไม่ยากครับ ให้เราเปิดเครื่องก่อน จากนั้นก็ทำการคาลิเบรตค่าก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำ buffer ครับ ค่า buffer ของน้ำอยู่ที่ pH สี่ ครับ เป็นอันนี้มีความเป็นกรด เดี๋ยวเราจะลอง calibrate นะครับ calibrate ครับ เราต้องปรับให้ได้สี่นะครับ เราก็จุ่มไว้สักพักหนึ่งครับ รอดู โอเค ได้สี่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้สี่คุณก็ต้องเอาไขควงปรับตรงนี้นะครับ ปรับจนกระทั่งมันได้สี่ อ่านี่ครับ พอมันไม่ได้มัน สามจุดเก้า นะ อ่ะผมปรับนะ สงสัยเมื่อกี้ไขควงไปโดน ดูนะครับ ปรับให้เป็นสีนะครับ สังเกตนะครับว่าเป็นสีแล้วนะครับ เป็นสีแล้วก็พอนะครับ โอเค อย่างนี้ครับ วิธีการแบบนี้คือเป็นการ calibrate ก่อนทำงานทุกครั้งนะครับ เราควร calibrate ก่อน เมื่อเราทำการ calibrate ด้วยน้ำ buffer ที่มี pH สี่ ไปแล้วนะครับ จากนั้นเราควรที่จะ นำ pH meter มา calibrate อีกครั้งหนึ่งกับน้ำ ที่มี pH หกจุดแปดหก ครับ คือเป็นน้ำ buffer เหมือนกัน อันนี้ละลายไว้แล้วครับ ค่าที่ได้ หกจุดเก้า ครับ อย่าลืมนะครับ วิธีการ calibrate คือ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ จะมีรูมาให้ ให้เรานำไขควงนะครับ ค่อยๆหมุนไปนะครับ จนกระทั่ง ค่าตรงนี้เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปตามค่าที่เราต้องการนะครับ เมื่อได้ค่าในการ calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะนำ อุปกรณ์ pH meter ไปใช้งานวัดได้ครับ คราวนี้ก็จะได้ค่าที่ เที่ยงตรงแล้วนะครับ เมื่อเราทำการ calibrate pH meter เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาลองใช้งานจริงกันครับ ตัวอย่างน้ำแรกนะครับ เป็นน้ำประปาภูมิภาคนะครับ ค่อนข้างได้มาตรฐาน เราลองมาวัดกันเลยนะครับ เปิดเครื่องก่อนครับ สังเกตนะครับ เวลาเราจะหย่อนลงไปในน้ำนะครับ มันจะมีขีดนี้อยู่นะครับ ควรหย่อนไปให้ถึงระดับขีดนี้นะครับ แต่ไม่เกินขีดนี้ จุ่มไปสักพักหนึ่งครับ จนกระทั่งค่านิ่งแล้วค่อยอ่านค่านะครับ อ่านค่าได้ เจ็ดจุดสอง ครับ มีความเป็นกลางนะครับ น้ำประปาภูมิภาคนี่ใช้ได้เลยนะครับ ค่า pH ใกล้เคียง เจ็ด มาก เราลองมาดูน้ำประปาหมู่บ้านกันครับ เป็นตัวอย่างที่สองค่านิ่งแล้วนะครับ น้ำประปาหมู่บ้านอ่านค่าได้ เจ็ดจุดสาม นะครับ ก็ยังมีความเป็นกลางครับ ค่า pH ใช้ได้ดีเลยนะครับ ตัวอย่างน้ำถัดมานะครับ เรามาดูน้ำคลองกันครับ อันนี้น้ำคลองครับนิ่งแล้วครับ ค่าที่วัดได้คือ เจ็ดจุดหนึ่ง มีความเป็นกลางครับ สามารถไปใช้รดต้นไม้ได้ ตัวอย่างถัดมานะครับ อันนี้เป็นน้ำบาดาลนะครับ เราจะลองมาวัดกันค่านิ่งแล้วนะครับ น้ำบาดาลมีความเป็นกรดครับ ค่าที่อ่านได้คือ หกจุดสาม ตัวอย่างต่อมาครับ อันนี้เป็นน้ำที่เอาไว้สำหรับดื่มครับ เป็นน้ำขวดของยี่ห้อหนึ่งครับจะลองมาวัดให้ดูครับ ครับค่านิ่งนะครับ ค่าที่ได้ เจ็ดจุดหก ค่อนๆไปทางเริ่มจะด่างหน่อยครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นกลางอยู่ครับ ยังอยู่ในช่วงระหว่าง เจ็ดแปด นี่ครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้บริโภคได้ การใช้งานในการวัดก็ประมาณนี้ครับ ส่วนในการเลิกใช้นะครับ ให้ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ พยายามเก็บรักษาตัว อิเล็กโทรดตัวนี้ครับ ให้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลา โดยการจุ่มสำลีอะไรเงี้ยครับ เอาสำลีมาจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ยัดไว้ให้มันชุ่มชื้นตลอดเวลา หรือไม่ก็หาฟองน้ำอย่างเงี้ยครับ เอามา แปะไว้ครับ แล้วเราก็เก็บไว้เหมือนเดิมครับ ก็นำออกไปใช้ได้ การวางที่ถูกวิธีครับ เวลาการเก็บนะครับ ควรวางตั้ง ตั้งแบบนี้ครับ